นวมแม่นๆ นวมแม่นๆ ออกอาวุธหน่อยน้อง ออกอาวุธหน่อยดิ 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 โอ้ย แพ้นะเนี่ย ไอ้หน่องแพ้นะเนี่ย แพ้นะเนี่ย อย่างเงี้ย ออกอาวุธหน่อยดิ แพ้นะเนี่ย หน่องแพ้เนี่ย อย่างเงี้ย เอ้า เฮ้ย อย่าเตะท้องเตะนวมมันดิ หนูเอ้ย เดี๋ยวก็เสียลูกค้าหรอก เดี๋ยวเสียลูกค้า โอ้เฮ้ย เตะนวมแรงๆ ได้ ไม่เป็นไร ไม่โกรธ โอ้เฮ้ย เข้าแล้วเว้ย เข้าแล้วเว้ย โอ้เฮ้ย เตะนวมมัน เตะนวมมัน อย่าไปเตะลำตัวมันดิ เดี๋ยวมันจุก เดี๋ยวไม่ได้ตังค์ใช้หรอก เออ เตะนวมมัน เตะนวมมัน เก๋าๆ หน่อย โอ้เฮ้ย เอานวมอย่างเดียว เอานวมอย่างเดียว ไม่เตะหน้า ไม่เตะท้อง โอ้เฮ้ย เตะนวมอย่างเดียว เตะนวมอย่างเดียว เออ เตะหน้าเตะท้องมัน เดี๋ยวมันหนีกลับบ้าน โอ้เฮ้ย ปั๊บไปดิ โอ้ย โดนหมัด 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 โอ้ย โดนหมัด